3, 2, 1.
ครับมากับครับฮานอยวันนี้ครับ 5 มกราคม 69 ครับกับช่องเลขตัวเดียวก็เสียวได้ครับวันนี้อัดเป็นคลิปต่อท้ายจากนี้นะครับอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามนะครับช่องเลขตัวเดียวก็เสียวได้ครบ 1,000 คนนะครับก่อนสิ้นเดือนมกราคม 69 กันนะครับมีฉลองอุบไว้ก่อนนะครับของรางวัล สำหรับใครที่จะสนับสนุนทำบุญ หรือว่าสนับสนุนช่องของเราก็สามารถทำได้นะครับบาท 2 บาท 50 ตังค์ 25 สตางค์ได้หมดนะครับ อีกอย่างหนึ่งเราสมทบทุนไปรวมไปทำบุญนะครับกับไถ่ชีวิตโคกระบือไปรับชมกันเลยครับ
สวัสดีครับพบกับช่องเลขตัวเดียวก็เสียวได้นะครับวันนี้ อาจจะมีเสียงดังหน่อยนะครับข้างห้องทำอะไรไม่รู้ครับน่าจะทำห้องน้ำเจาะปูน สำหรับฮานอยนี่รู้สึกว่ามันจะแปลกๆนะครับหลุดมาติดกัน 3 4 5 วันแล้วครับ วันนี้ผมเลย ลองเพิ่มสถิติ ย้อนดูนะครับย้อนดูวันที่ออกวันเดียวกัน อย่างเช่นวันจันทร์ที่ 5 ก็วันจันทร์ที่ 5 ย้อนหลังมาถึงปี 60 นะครับเอามาเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดคอมเมนต์ให้กับช่องหน่อยนะครับอย่าลืมนะครับกิจกรรมของเราครบ 1,000 คนนะครับผู้ติดตาม ก่อนสิ้นเดือนมกราคมเราจะมีกิจกรรมร่วมสนุกนะครับ ทายผลรับ ของรางวัลนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเป็นวันจันทร์ที่ 5 มกราคม 69 นะครับแรม 2 ค่ำเดือนยี่ปีมะเส็งนะครับสำหรับฮานอยปกติ 2 ตัวล่าง นี่ครับสถิติตารางกำลังวันนะครับจันทร์กับจันทร์ข้างแรมเหมือนกันนะครับ สนับสนุนหน่อยนะครับเลขช่องตัวเดียวก็เสียวได้นะครับ มันไม่ใช่ง่ายๆเหมือนกันนะครับที่จะถูกไม่ถูกแล้วก็จะไปรื้อดูสถิติเนี่ยมัน <laughs> ก็นานเหมือนกันนะครับถ้าใครอยากจะสนับสนุนก็ได้นะครับ ไม่ได้ว่าอะไร มาต่อไปเลยครับ อันนี้สรุปมาแล้วนะครับสรุปมาแล้วย่อๆเพราะว่าไม่ได้ไลฟ์สดนะครับเป็นวิดีโอไปหลัก10นะครับวันที่5คือเด่น4นะครับวันจันทร์เด่น8กับ0นะครับแรม2ค่ำ9กับ0มกราคม8ครับเดือน20ปีมะเส็ง7ครับสำหรับหลัก10หลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยคือ0 9วันที่5นะครับ0กับ9หลักหน่วยวันจันทร์4กับ9ครับหลักหน่วยแรม2ค่ำ6กับ8หลักหน่วยมกราคม7ครับหลักหน่วยเดือนยี่6กับ7หลักหน่วยปีมะเส็ง6กับ0ครับ ต่อไป นะครับนี่ครับเด่นหลัก10เด่นหลัก10ของเราก็จะได้สรุปมาแล้วก็คือ4 8 0รอง9นะครับ เด่นหลักหน่วยครับ 9 4 6 0 เสร็จปุ๊บเราจะมาจับคู่กันนะครับจับคู่เด่นหลัก10หลักหน่วยครับ4ก็จะได้4 9 4 8 4 6 4 0 8 9 8 4 8 6 8 0นะครับ0 9 0 4 0 6 0 0 9 9 9 4 9 6 9 0ต่อไปเลยนะครับจับคู่เลขเด่นในเลขกำลังวันที่ติดกันนะครับก็จะได้4 4 2 4 9 4 6 4 7นะครับเลข0ก็จะติดกัน0 5 0 6 0 7นะครับ9ติดกันก็จะเป็น92 94 95 96นะครับ สรุปเด่น409รอง8นะครับสรุปเด่น409รอง8หลังจากเรามาดูเปรียบเทียบกับ เลขกำลังวันแล้วนะครับจากเด่นครั้งแรก นะครับต่อไป อ้าวไปไหนแล้ว อ๋อนี่ ต่อไปนี่นะครับต่อไปที่ผมเพิ่มสถิติมานะครับก็คือสถิติเลขออก วันจันทร์ที่5นะครับ วันจันทร์ที่5คือไม่ได้ดูแต่ตัวเลขและย้อนกลับไปดูเลยนะครับว่าวัน จันทร์ที่5ตรงกับข้างแรมข้างขึ้น แล้ววันนั้นออก เลขอะไรนะครับ ย้อนตั้งแต่ปี68ไปถึงปี60นะครับนี่ครับ1 วันที่5เดือน5ปี68ครับเป็นวันจันทร์ข้างขึ้นนะครับ53ครับออก53 2ตัวล่างนะครับปกติอันดับที่2ครับวันที่5เดือน2ปี67เป็นวันจันทร์ข้างแรมนะครับ ออก61ออก61นะครับ อันดับ3 5เดือน8ปี67ครับเป็นจันทร์ข้างขึ้นออก39สำคัญที่สุดคืออันนี้ครับ ลำดับที่4ลำดับที่4นะครับคือ วันที่5เดือน6ปี66ครับ เป็นวันจันทร์แรม2ค่ำนะครับตรงกับวันนี้ตรงกับวันนี้นะครับ เลขที่ออกก็คือ05นะครับ05อันนี้เน้นสำคัญไว้เลยนะครับ05 ส่วน5อันดับต่อไปนะครับอันดับ5วันที่5เดือน9ปี65ครับวันจันทร์ข้างขึ้นก็05เหมือนกันครับ วันที่6 5เดือน12 65จันทร์ข้างขึ้นครับ42อย่าลืมเป็นวันจันทร์หมดนะครับย้อนหลังนะครับถึงปี60วันที่7วันจันทร์ข้างแรมนะครับออก51อันดับที่8 5เดือน7ปี64นะครับจันทร์ข้างแรมออก12วันที่9ขอโทษครับอันดับที่9วันที่5เดือน10ปี63นะครับจันทร์ข้างแรม94อันดับที่10วันที่5เดือน8ปี62ครับจันทร์ข้างขึ้น ลำดับที่ 11 วันที่ 5 เดือน 2 ปี 61 นะครับ ข้างแรมออก 04 ลำดับที่ 12 วันที่ 5 เดือน 3 ปี 61 ครับ ข้างแรมเหมือนกันออก 60 ลำดับสุดท้ายครับ วันที่ 5 จันทร์ที่ 5 เดือนที่ 6 ปี 60 นะครับ เป็นข้างขึ้นครับ ออก 41 ออก 41 สรุปแล้วที่ย้อนไปจนถึงปี 60 เนี่ยมีตรงแรมจันทร์แรม 2 ค่ำอยู่อันเดียวนะครับ จันทร์แรม 2 ค่ำอยู่อันเดียวนะครับ ก็คืออันนี้ 05 05 มาครับ สรุปสุดท้ายกันเลย สุดท้ายนะครับฟันธงครับเลขตัวเดียวก็เสียวได้ 0550 ครับ วันนี้นอยปกติล่าง ไม่ต้องคิดเลยมาก <laughs> คิดมากมาหลายวันแล้วโดนมาหลายวันเจ็บหลายวันแล้วครับ มาครับแถมครับ มานอยชุดบวกลาวนะครับ วันนี้เล่นไปเลยครับ ชุดเดียวกันเลยครับ 1387 1387 ครับ แถมให้ ผมก็จะหาทุนอยู่ ครับ ก็สำหรับวันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับฮานอยปกติล่างครับ ฝากช่องเลขตัวเดียวก็เสียวได้ด้วยนะครับ ติดตาม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการหาสถิติต่างๆ มาให้ท่านผู้ชมเป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ